กราบสวัสดีแฟนๆเรนโบว์แก๊งที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับเรนโบว์แก๊งอีกเช่นเคยวันนี้เรายังอยู่กันที่บริเวณวัดมหาบุตรเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมเนื่องจากวัดมหาบุตรมีอะไรให้มูมีอะไรให้สักการะมีอะไรให้บูชาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะข้างหลังผมครับตอนนี้นะอยู่ที่วิหารหลวงพ่อยิ้มนะฮะทำไมถึงชื่อหลวงพ่อยิ้มเพราะว่าเนื่องจากพระประธานในวิหารนะครับมีบริเวณพระพักตร์นะครับเป็นรูปยิ้มอะครับก็คือพระพักตร์ยิ้มนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะฮะแล้วไปบูชากันเขาบอกว่าขอพรหลวงพ่อยิ้มเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะครับไปดูกันเลยครับตามมาเลยฮะ ตาม step แล้วนะครับผมวันนี้นะฮะหลังจากที่เราไม่ได้เสี่ยงดวงหรือว่าไม่ได้เสี่ยงซีมาสนานนะครับวันนี้นะฮะถือเป็นการโอกาสในวันดีในฤกษ์งามยามดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้นะครับขอเสี่ยงเซียมซีหน่อยฮะ เลขหนึ่งเก้านะฮะใครจะไปตีเป็นเลขอะไรเลขดีเลขเด็ดยังไงไม่รู้นะครับไปติดตามกันได้เลยครับว่าเลขหนึ่งเก้าจะเป็นยังไงครับไปดูกันฮะแล้วผมก็ได้ใบที่สิบเก้ามาแล้วนะครับผมหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะใบเซียมซีที่สิบเก้าเกิดมาเป็นมนุษย์เวลาดีก็ดีแสนที่สุดจงยั้งหยุดตรึกตรองทำนองการในความคิดของผมนะก็คือไม่ดีไม่แย่กลางๆนะครับผมสำหรับใครที่มาก็มาลุ้นกันเองนะครับว่าโชคชะตาของเราจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต่อจากวิหารหลวงพ่อยิ้มแล้วยังมีอีกหลายๆที่นะครับวัดมหาบุตรไม่ได้มีแค่ศาลย่านาคอย่างเดียวมีทั้งท้าวเวสสุวรรณมีทั้งหลวงวิหารหลวงพ่อยิ้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต่อไปจะเป็นอะไรครับตามไปเลยฮะ พอมาจากศาลานะครับบริเวณข้างหลังผมก็จะมีแบบให้ทำบุญตามพระปรางต่างๆนะครับเป็นพระพุทธเจ้านะครับผมและเดินมาเรื่อยๆครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ผมพูดถึงแล้วนะครับผมก็จะมีให้บูชาสักการะของท้าวเวสสุวรรณนะครับพระราหูแล้วก็พระพิฆเนศองค์ต่างๆนะครับผมแม้กระทั่งท้าวเวสสุวรรณที่เป็นองค์สีดำแบบนี้นะครับเข้ามาถึงก็จะมีให้บูชาเลยครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนก็ยี่สิบนะครับผมเดี๋ยวผมจะบูชาที่ผมสนใจเลยคือบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับแผ่นละยี่สิบนะครับมีแผ่นคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับผมและที่สำคัญเลยก็จะมีเทียนมีธูปบูชาท้าวเวสสุวรรณไม่ใช่เทียนนี่ธูปบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับอ้าวทำบุญไปก่อนยี่สิบนะครับผมและนี่ครับที่สนใจเลยก็จะเป็นแผ่นทองนะครับสำหรับบูชาสักการะนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นทองสีเหลืองบูชาท้าวเวสสุวรรณเหมือนเช่นกันนะครับผมอันนี้จะเขียนชื่อนะครับเพื่อความมั่งมีรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยนั่นเองนะฮะ ข้างหลังผมนะครับนี่ก็คือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมและข้างๆของท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเป็น อ่านว่าอะไรวะ ข้างๆท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นท้าวกุเวนมหาเทพนะครับผมองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นองค์ที่เป็นยักษ์นะครับส่วนท้าวกุเวนมหาเทพก็จะเป็นองค์ที่เป็นหน้ามนุษย์ลงมานะครับผมข้างๆกุเวนมหาเทพก็จะเป็นพระราหูนั่นเองนะครับมีพระพิฆเนศต่างๆให้บูชาเยอะไม่ว่าจะเป็นมีหนูนะฮะหนูนี่ก็คือเครื่องทรงของพระพิฆเนศนั่นเองนะครับพระพิฆเนศก็อย่างที่ใครหลายคนรู้นะครับเป็นเทพแห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกันนะฮะแล้วมาดูท้ายคลิปกันเหมือนเช่นเคยนะฮะว่า ในคลิปนี้นะครับเลขที่ออกจะเป็นเลขอะไรนะครับผมแล้วไปดูในงวดที่ถัดไปนะครับไปดูกันครับไปลุ้นกันเลยตามมาฮะ ในระหว่างที่เรารอดูเลขกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูครับเมื่อกี้ผมเหลือบไปดูแล้วนะฮะในบริเวณสระของวัดนี้นะครับผมมีปลาใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนๆทางบ้านนะครับใครที่รู้ว่าปลาตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับคอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยนะฮะนี่เป็นไงตัวใหญ่ไหมอยู่ในวัดมหาบุตรเลยนะฮะและที่สำคัญเลยเราไม่ต้องไปถึงระยองเลยนะครับผมเราอยู่ที่วัดมหาบุตรเราก็จะเห็นผีเสื้อสมุทรกับพระอภัยนะดูดิ แล้วก็มีแมวกัดกันเฮียแมวอะไรกัดกันในวัดวะ ตรงนี้ก็เป็นปีนักษัตริย์นะครับผมบูชาปีนักษัตริย์ได้เลยที่เจ๋งอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะไม่จำเป็นต้องลอยกระทงก็มีกระทงให้ลอยอ่าดูตรงนี้ฮะมีกระทงให้ลอยด้วยบริเวณกลางวัดมหาบุตรนะฮะก็จะมีให้บูชาเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับนี่มีการมีคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมมีทั้งบูชาพระแม่ธรณีนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะมีพระราหูนะครับผมนะแล้วก็มีแบบพระพิฆเนศมีสมเด็จต่างๆนะครับมีเสด็จพ่อรอห้าด้วยนะฮะนี่คือเจ้าย่านางพญานาคินีศรีปทุมมานั่นเองนะครับฝั่งซ้ายของผมนะครับก็คือพญานาคาธิบดีศรีสุทโธนะครับพญานาคเหมือนกันนะครับองค์ถัดมานะครับเป็นองค์เทพทันใจนั่นเองนะครับก็คือใครขออะไรอยากได้ให้ดลใจสมใจเร็วดั่งใจก็ขอองค์เทพทันใจนั่นเองนะครับผมส่วนข้างหลังผมนะครับเป็นเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นยังไงครับเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะใครที่ขอความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับผมบริเวณนี้ก็จะเป็นที่บูชาแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะครับใครที่อยากจะมาบูชาแม่ตะเคียนทองก็มีให้ที่วัดมหาบุตรตรงนี้นะครับจริงๆนะครับในบริเวณวัดมหาบุตรไม่ใช่มีแค่ศาลย่านาคอย่างเดียวนะที่ให้บูชาสักการะนะครับพาทุกคนมาดูแล้วนะครับในส่วนของหน้าวัดนะครับผมก็มีให้บูชาหลายๆอย่างเลยนะครับถ้าใครอยากจะมานะบริเวณวัดมหาบุตรไม่ได้ไกลจากตัวกรุงเทพมหานครเลยครับอยู่ตรงพระโขนงนี่เองนะครับใกล้ๆนะครับสำหรับใครที่พอมีเวลาว่างอยากจะมาทำบุญทำให้จิตใจสงบสุขถ้ามาฟังเสียงดนตรีแบบนี้นะครับผมหรือว่ามาบูชาศาลย่านาคก็มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เรนโบว์แก๊งก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับครั้งหน้าใครอยากเห็นลิงเรนโบว์ไปบูชาอะไรไปสักการะอะไรไปที่ไหนทัวร์ธรรมะยังไงนะครับเดินทางตามสายความเชื่อยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลิงเรนโบว์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมเดี๋ยววันหน้าเจอกันครับไปที่ไหนไป แล้วเลขที่ออกก็คือเลขนี้ครับผมแปดเจ็ดห้านะครับผมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นแค่เพียง guideline ในการหาเลขดีเลขเด็ดให้ทุกคนแบบเป็นตัวเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าคนมีเลขดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าไม่มีก็นี่เป็น guideline ให้สำหรับคนที่ดูเทปนี้นะครับผมแต่ถ้าคนอยากไปซื้อแล้วไม่มีเลขตามที่ดูตรงนี้นะฮะก็ใต้คอมเมนต์เลยครับไปเลือกซื้อได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย